สรยุทธยังผวาโพสต์แคปชั่นลั่น ชาวเน็ตแนะ รีบทำบุญเก้าวัด โดนกันมาแล้ว ถึงกับโพสต์กลัว พี่ยุทธก็พี่ยุทธเถอะ ท่ามกลางความดีใจของแฟนคลับ สรยุทธสุทัศนจินดา กลับคืนจอ เรื่องเล่าเช้านี้ และเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์ ล่าสุดเจ้าตัว แคปโพสต์อีเจี๊ยบเลียบด่วน ที่โพสต์อาการดีใจในการกลับมาของสรยุทธ และบอกขอให้อยู่นานๆด้วย พร้อมแคปชั่นขวัญผวาว่า เจี๊ยบงานนี้ชาวเน็ตจำนวนมากแห่เข้ามาคอมเมนต์แนะนำพี่ยุทธกันจ้าละวัน พร้อมข้อความติดตลกไปด้วย อาทิเช่น ทำบุญด่วนของมันแรง เฮียต้องรีบไปทำบุญเก้าวัดด่วน มันเคยมาตอบเม้นหนู หนูป่วยยาวๆไปสามเดือนเลยทีเดียว อาบน้ำมนต์เก้าวัดด่วนเลยค่ะ อีเจี๊ยบนี่กาลากินีเรียกพ่อเลยนะคะ ทำบุญด่วน อย่าไปคลุกคลีกับมันครับของมันแรง ฮ่าฮ่าฮ่า